วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์กับเมนูไข่ดาวมันฝรั่ง กรอบอร่อย ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี วิธีทำ ใส่มันฝรั่งลงในภาชนะ ตามด้วยแฮม ไข่ขาว ต้นหอมซอย และแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิ เคล้าให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ตักส่วนผสมมันฝรั่ง หกสิบห้า กรัม ลงทอด โดยใช้ตะเกียบเกลี่ยให้มีรูตรงกลาง ใส่ไข่แดงลงไปตรงกลาง ทอดให้สุกทั้งสองด้าน ตักขึ้นเตรียมไว้ จัดไข่ดาวมันฝรั่งลงในภาชนะ รับประทานคู่กับซอสมะเขือเทศ ตกแต่งด้วยพาสลีย์ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ไข่ดาวมันฝรั่ง ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี